สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพราวเมฆครัตน์อยู่ป สี่ทับหนึ่งเลขที่ เก้า วันนี้หนูก็จะมาจัดสภาพแวดล้อมโดยการแยกประเภทของขยะเพื่อนำไปรีไซเคิลค่ะ ลักษณะของพลาสติกยืดที่อยู่บนกล่องนมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปาะแปะกันกระแทกที่มาจากไปรษณีย์ก็ถือว่าเป็นพลาสติกยืดค่ะ อาหารกระป๋องต่างๆ ที่ใช้แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ กล่องนมที่ดื่มแล้วนำมาตัดล้าง ผึ่งและส่งรีไซเคิลค่ะ กล่องไปรษณีย์ที่เราได้รับจากการสั่งของออนไลน์นำมาพับเก็บ แล้วก็ถ้าเราต้องการใช้อีกหนึ่งรอบ เราก็เอาออกมาใช้ได้ค่ะ แล้วเราก็นำขยะที่เราแยกประเภทแล้วไปจุดรีไซเคิลค่ะ ณ จุดรีไซเคิลก็จะมีที่รีไซเคิลก็จะมีกล่อง ยู เอส ที พลาสติกยืด ขวดน้ำพลาสติก แก้วน้ำพลาสติก กระป๋องหรือฝาอลูมิเนียมค่ะ นอกจากขยะจะไม่รกบ้านของเราแล้ว ก็จะทำให้ขยะไม่ล้นโลกด้วยค่ะ